CSWIP มี part แรกนะครับก็คือเป็นทฤษฎีมี general และก็ technologies พอส่วนที่สองครับเป็นภาคปฏิบัตินะครับภาคปฏิบัตินี่จะเป็นชิ้นงานเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่ชิ้นงานเชื่อมนะแบบปกติจะเป็นชิ้นงาน พลาสติก หรือว่าเรียกเรียกว่า replica นั่นเองนะครับจะเป็นสีประมาณสีเทาๆนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อ contrast เลยก็คือการแยกแยะนะโดยจะมีอยู่ชิ้นงานอยู่อย่างน้อย สอง ประเภท นะครับก็คือ หนึ่งก็เรื่องของเพจก็คือเป็นชิ้นงานเชื่อมนะต่อชนแบบ butt weld แล้วก็งานเชื่อมไปอ่าอันนี้สำคัญมากๆ เพราะจะมีคำถาม อย่างเช่น ชิ้นงานนี้มี lack of fusion ไหม ยาวเท่าไหร่ reject หรือ accept ตามโค้ดหรือ standard ที่เขากำหนดมาให้นะครับ หรือในงานไปหรือว่าท่อก็เช่นเดียวกัน จะมีคำถาม แล้วส่วนที่ สาม ก็คือเป็นงานที่เราจะต้องดูเรื่องของ cross section หรือว่าหน้าตัดของงานเชื่อม นะเอางานเชื่อมนะครับ อย่างเช่น butt weld เนี่ยต่อชนเนี่ยมาตัด cross section ขัด แล้วก็ดูว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมี imperfection หรือว่าความไม่สมบูรณ์นะครับ ใดๆบ้างเนี่ยหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับนะผมอาจารย์โอเร่งเครื่องเชี่ยวชาญงานเชื่อมครับ ขอบคุณครับ